เอากูมาเหี้ยให้แดกกับเขา เนี่ย มาเพื่ออันนี้แล้วก็ให้กูถ่ายรูป ชงให้มัน
เนี่ย มาเพื่ออันนี้แล้วก็ให้กูถ่ายรูปชงให้มัน
หิวจริงนะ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  หิวจริงนะ หิวจริงนะครับพอคัดเลยนะ ทนไม่ไหว
หิวจริงนะหิวจริงนะหิวจริงนะครับพอคัดเลยนะ ทนไม่ไหว
ฉันจะฟ้องกระทรวงหมา